ว่าแล้ว เปิดอันอย่างก็เป็นประเด็นเนาะด้วยความอิจฉาริษยา หรือว่านะ จังใดพี่น้องขานะ บาร์โฮสเปิด2 วันทดลองวันที่ 1คนเดียวเมษาคนเดียวเพิ่นเปิดจริงนะคะมีวันออดิชั่นเนาะ วันที่ 10 ที่ผ่านมานะคะที่ 10 มีนาที่ทุกคนมาออดิชั่นค่ะ ที่ไม่หักนะคะสิมาเว้าจังใดว่าเขาบ่หัก เนาะอันนั้นวันออดิชั่นเขาก็พูดอยู่ว่าให้เขาเต็มๆเป็นค่าเดินทางนู่นนี่นั่น โอ้ยหูหูหูฟังให้ละเอียด ตามบ่แท้จับต้นสนปลายบ่ทึกจับเอาแต่ปลายมาเว้าเพชรนะคะอย่าเอาไปพูดมั่วๆนะคะ ทางร้านจัดสรรให้คนที่ได้ดื่มในวันออดิชั่นหลังจากหักภาษีเรียบร้อย เพราะเป็นนโยบายของผู้บริหารนะคะใครได้ดื่ม ก็ถือว่าส่งค่ารถกลับบ้าน รอบออดิชั่นฟังรอบออดิชั่นนะหลังจากนั้นคือหักตามเงื่อนไขของทางร้านกำหนดกรณี เขาทำธุรกิจค้าเขาไม่ได้มา เล่นหมากเก็บเนาะโอ้ยจะปวดหัวสุ่มบ้านะสำหรับแม่คิงโพสต์นะฮะเนาะวันที่ 9 กับวันที่ 10 นะที่เขาออดิชั่น อันนั้นน่ะยายจ๋าก็ได้ยินชัดๆนะคะมีเห็นบอกว่ามี น้องที่มาไม่ได้ดื่มทางออนไลน์ แล้วไปไลฟ์ที่ต่อๆนะคะคนแบบนี้เนาะอ่ะให้มองว่าเป็นโปรโมทดราม่าผู้ใหญ่บ้านเอาอยู่ตามตัวบทกฎหมาย และหัวใจเขามีผู้ให้เขาเป็นผู้ให้อยู่แล้วนะคะทุกคนนี่ยังไม่ทันได้เริ่มทำงานแต่สร้างปัญหา อันนี้ก็มองได้ชัดว่าเราควรทำยังไงเนาะในสังคมของการทำงานนะคะบอกเงินเดือนสตาร์ท 7,000 ค่าดื่มแบ่งเนาะเปอร์เซ็นต์นะคะมีคนตอบเข้ามาคอมเมนต์ว่าโอ้ที่พัทยาเขาได้แค่ 3,500 ถึง 5,000 เท่านั้นนะ ค่าดื่มวันหนึ่งก็แล้วแต่การทำงาน เจ้ามีความสามารถทำให้เขาถูกใจ เจ้าก็ได้เนาะ entertain ได้ให้ผู้เฒ่านะ ได้มีซื้อเนาะดื่มชนแก้วหยอกล้อนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่คุณต้องดึงศักยภาพและความสามารถของตัวเองมา ไม่ใช่ว่ามายืนยิ้มเฉยๆไม่ทำอะไรแล้วคุณจะได้ โอ้ย คิดไงนะคะแต่ละมื้อแต่ละเดมึงเอ้ยว่าสันหาเรื่องให้ตูเมาเวนว่าสัน <laughs> แม่คิงกระไดนะคะเอาสู้ๆไปเนาะ สู้ๆไปก็ถือว่าเป็นการโปรโมทอ่ะนะบอกตรงเลยว่า เป็นการโปรโมทไปในตัว ยังไงอ่ะผู้บริหารหรือ เขาเรียกอะไรบุคคลที่ช่วยเหลือบริหารนะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยศักยภาพอยู่แล้วดราม่าเข้ามา นะใครอยากทำแบบอย่างก็ทำปะเอาผลงานมาแข่งกันนะมันเป็นการโปรโมทไปโดยไม่รู้ตัวกับการกระทำคนนั้นแต่ข้อเสียมันจะไปตกคนที่พูดนะฮะข้อดีมันจะมาหาเราเพราะว่าโชว์ด้วย ผลงาน และผู้คนมิตรภาพเนาะระดับผู้บริหารแม้กระทั่ง ผู้นำจังหวัดก็ยังมาพี่น้องขาเขาบอกว่าเปิดบาร์โฮสเป็นที่สุ่มเสี่ยง ทำให้สภาพครอบครัวเกิดปัญหาในวันข้างหน้าบ่เกี่ยวดอก คนซีซัวคนซีดีคนซีเลิกกันบ่เกี่ยวกับธุรกิจคนอื่น นะฝากถึงมันอยู่สันดิบคนคนนั้น แม่โยงได้ทุกเรื่องราวนะคะ อันอย่างกับบอดีบอดีเบิร์ดสิตอบว่าสั่งใดบอดีเท่าโตเจ้าฮะละเนาะ <laughs> เหตุได้คือเข้าบ่ล่ะนะทุกอย่างเป็นดาบสองคมถูกนะทุกอย่างสองด้านทางนั้นแหละไม่ว่าใครทางนั้นที่อยู่จุดตรงนี้ที่เราติดตามเนาะแต่สิ่งที่เขาทำหนึ่งถูกกฎหมายสองผู้สนับสนุนเขามีพร้อม เปิดออนไลน์เปิด ทดลอง2วันดูซิตัวร้อยพลังรัก129 บาทจากแม่แม่ทางไกลก็โอ้ยส่งเข้าไปเท่าไหร่นะ200,000วันนี้วันที่27หนองคายนะฮะ5ชั่วโมงอุ้ยอวยจังค่อยกระไดเนาะ5ชั่วโมงยายจ๋าก็ต้องเตรียมไปซื้อบัตรละเด้นี่นะ129 บาทความสุขทางออนไลน์นะคะโอ้เต็มที่แล้วแถม เขาเอิ้นอะไรนะสคริปต์ใหม่ล้วนๆโอ้ยเพิ่นกะหนอแทบบ่มีเวลาและไปเห็นวันนี้เฮ้ยเฮ็ดแต่งานบ่มีเวลาไปหาลูกหอเต้ารู้ให้จริงงัดให้ข้อ มันเกิดอันอย่างขึ้นนะฮะ ยามแม่เขาว่างเขาไปหา ลูกตลอดอันนั้นมันอยู่บ้านเขานะอันนี้ฟาด FC ในคอมเมนต์นะ อันนั้นน่ะอยู่บ้านตัวเอง เห็นไหมที่ข่าวออกมาเนี่ย นะหลีกเลี่ยงพยายามจนมีการขู่ว่าทำแบบนี้จะไม่ได้เจอลูกไม่เห็นหรอนะ อุ้ย มันมีงัดมีง้อมีข้อในกระดูกรู้จริงรู้จัง หรือเพียงแค่เอามาวานนะฮะสะใจแต่สุดท้ายมาเรียกร้องว่าเขาบอกไปหาลูกหาเต้าไอ้ที่เขาหาทนายน่ะค่อยบอกเลยนะบอกเกี่ยวกับ FC ดอก นะ รอดูรอตามนะเขานิ่งๆดำผล บอกเลยว่าผู้ใหญ่บ้านเดือดเนี่ย FC ด่าไปเนี่ยหรือว่าไปด่าในไลฟ์สดเห็นไหมเขาไม่ค่อยเอาขึ้นมาหยิบยกขึ้นมาให้ค่าหรอกนะ ให้ค่าเลยถ้าไม่เกี่ยวอะไรที่แบบลึกในส่วนตัวของเขาอะเรื่องคำว่ากฎหมายหรือว่าทนายเนี่ย คงจะไม่ ขึ้นมา เพราะปรึกษาเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องที่ข้างในจริงๆเราก็ต้องคอยดูกันนะฮะเราก็ต้องมาคอยดูกันเอาจริงๆถ้ารู้ความเป็นจริงอ่ะ ดีใจไม่ใช่หรอไม่ให้มาเจอไม่ให้มาคบแล้วโทรมาแฟนทำไมว่าพ่อไม่ไปหาลูกเลยนะเขาก็ทำงานไม่มีวันหยุด อันคนว่างงานก็ว่ากันไปแม้แล้วแต่คณะ ว้าย นะคำพูดเม้นหนึ่งต่อนะคะว่า ให้ยุ่งยากก็เอามาให้เขาเลี้ยงสิ อย่าลืมว่าโกกิพูดคำนี้แล้ว มานะรอติดตามกัน ว่าการปรึกษาทนายเนี่ยเกี่ยวกับอะไร นะเขาพยายามนิ่งพยายามทำงานเพราะงานเงินเขาไหลเข้ามารัวๆผู้สนับสนุนคนคิดไวทำไวนะจับอะไรก็ปัง เดินไปข้างหน้า แล้วยิ่งงานบริหารเข้า ลูกๆมีงาน เดี่ยวคู่แยกย้ายออกไปแล้วก็งานยุโรปกำลังเข้าเนาะแยกย้ายรับงานเจ้าเอ้ยสมองของเด็ก24สิหันได้ทันนะนึกถึงให้ดี คิดกันให้ดีรอฟังระฆังปัง ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ ว่าจะออกมาในเรื่องไหน นะ ชัดๆไอ้ ผี13ตัวนะติ่งแตกวิ่งอาละวาดเล่าเรื่องเก่าน่ะบอกเลยยายจ๋ามองว่าถ้าไม่สุดของที่สุดกระทบกระเทือนงานเขาจะไม่ยุ่งโดยเด็ดขาดแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่เขาฟาดไปยกให้แม่คิงขึ้นมาคุยนะคะที่ว่าใช้โตเกียว ปิดท้ายเนาะ นั่นก็ตามอันดับแต่เรื่องฟ้องยายจ๋ามองว่าถ้าไม่เสียหายเกี่ยวกับธุรกิจเขาเนี่ยเขาจะไม่ยุ่งดอก 100% แต่ถ้าเกี่ยวติ่งกับคำว่าลูกเมื่อไหร่นี่แหละยายจ๋ามองอยู่ข้อนี้ พยายามถนอมพยายามรักษาพยายามเคลียร์แต่ ก็ทำให้ ผู้ที่นะพูดจริงทำจริงเดือดดาล เนาะถ้าบ่มีคำว่าสองเต้าน้อยหัวใจของพ่อนี่บอกเลยว่าบ่ต้องลำไหลหรอกฟาดตับจบเหมือนกับที่เมียฝรั่งฟาดเขานั่นนะทีเดียวแตะบ่ได้นะปานนั้นก็ยังมาเอายายหยาไปแขวนอยู่เด้ <laughs> วนพอสิได้ ม้วนเข้ามาจากหน่อยนะ อ้าวว่ากันไปรอเบิ่งกันไปนะ คนที่ตั้งใจทำงานเขามีแต่ความคิดที่จะวิ่งเดินทางหน้า เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังพดังเข้ามาช่วงระยะเวลาขาขึ้นผู้ใหญ่บ้านก็พูดเสมอว่า ยามน้ำขึ้นให้รีบตัก ยามมีเงินให้เก็บไว้เพราะคนเราอ่ะชีวิตมันไม่ได้ขึ้นตลอดมีขึ้นมีลงยามเราเหนื่อยล้าจะได้มีส่วนนี้ support เด็กเด็กอายุ24ปีรู้จักคิดรู้จักวางแผนรู้จักแนะนำให้ลูกๆไก่โตเกียว เอาไปเป็นข้อคิดในชีวิตได้ สุดยอดขนาดใด ยายจ๋าก็ยังได้ความคิดข้อคิดกับเพิ่นมาเลยเนาะ เออ เฒ่าแล้วสมองฟุ้งซ่าน ไบโพล่า บางเทื่อก็เสียสติ ฟังคำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วได้สติ ยายเอ้ย อย่าให้ได้เขาเด็กน้อยเขาว่า เฒ่าแล้ว เฒ่าเลยนะ เฒ่าบ่มีความคิด โอ้ย เสียเบิดเด้ <laughs> เอาไป ไป ไป ไปซื้อตั๋วก่อนเด้อ มื้อนี้เด้อ รอบพิเศษ หนองคาย